ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเองก็มีการประชุมรับทราบปัญหาช้างป่าในพื้นที่นะคะที่ตำบลวังท่าช้างและตำบลเขาไม้แก้วพร้อมกำชับหน่วยงานใช้เจ็ดแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องช้างป่าค่ะ ตามที่มีช้างป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในมากกว่าหนึ่งร้อยตัวเข้ามากินแล้วก็ทำลายพืชไร่ประกอบไปด้วยไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนาข้าวกล้วยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากตลอดจนทำลายกำแพงรั้วบ้านทำลายอาคารคอนกรีตซึ่งใช้เป็นที่เก็บเกี่ยวข้าวเปลือกหรือว่ายุ้งฉางข้าวนะคะทางด้านของนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีท่านเป็นประธานการประชุมรับทราบปัญหาช้างป่าในพื้นที่ตำบลวังท่าช้างและตำบลเขาไม้แก้วพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีนายอำเภอกบินบุรีผู้แทนสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจะมีการไปออกตรวจสอบข้อมูลการถูกทำลายทรัพย์สินของประชาชนจากช้างป่าค่ะ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้มีการแจ้งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาช้างป่าดังนี้นะคะข้อแรกก็คือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามระเบียบทางราชการ สอง ให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งและส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการผลักดันช้างให้อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ ข้อที่สามคือขอให้ทุกส่วนราชการระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ผลักดันช้างป่าโดยพึงระลึกเสมอว่าช้างป่าทำอันตรายคนได้แต่คนทำอันตรายช้างป่าไม่ได้ตลอดจนต้องหามาตรการป้องกันช้างป่าและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า สี่ ขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะมีการพิจารณาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาช้างป่าโดยพิจารณาทำคูกั้นช้างหรือทำคูกันช้างเป็นสวนสัตว์เปิดเพื่อทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไป ห้า ขอให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดปราจีนบุรีประสานกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าเข้ามาบุกรุกทำลายบ้านเรือนประชาชนทำลายพืชผลทางการเกษตร หก จากการหารือในที่ประชุมก็จะเห็นว่าพฤติกรรมของช้างป่าที่บุกรุกพื้นที่นะคะเกิดจากช้างป่ามีความต้องการอาหารใหม่ๆในพื้นที่ได้แก่อ้อยข้าวเปลือกรวมไปถึงมันสำปะหลังและพืชอื่นๆด้วยส่วนข้อสุดท้ายคือข้อที่เจ็ดค่ะก็ขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พิจารณาจัดประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าโดยมีการเชิญนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมแล้วก็ร่วมพูดคุยเพื่อหาแนวทางกันค่ะ